สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผมนะครับ วันนี้มาเอาลาวพัฒนามาให้เบิ่งครับ สูตรลาวพัฒนานะครับนะตามนี้พี่น้องหลักสิบล่างนะครับ ได้สามห้าเจ็ดแปดเก้านะครับ นี่หลักสิบร้อยสิบหน่วยนะครับร้อยสิบหน่วยบนนะสองสี่ห้าหกแปดศูนย์นะมักตัวใดพี่น้องนะครับ มันเข้าตามนี้นะครับผมร้อยสิบหน่วยนะครับ จะเข้ามาหนึ่งสองสามสี่ห้าห้างวดนะครับห้างวดแล้วนะครับสำหรับสูตรแรกเนี่ยนะสำหรับสูตรแรกนะครับ นี่สามสูตรหลักสิบนะครับ หลักสิบบนลาวพัฒนาวันจันทร์มื้อนี้นะครับผมสามสูตรนะครับ ชนอยู่สองสี่หกนะครับ หลักสิบนะ หลักสิบชนสองสี่หกนะครับร้อยสิบหน่วยนะครับ อันนี้เอาไปแยกกันเอาตัวละสองสี่หกนะครับ เป็นหลักสิบนอกนั้นก็สิเป็นหลักหน่วยกับหลักร้อยแล้วครับ นี่นะจับเบิ่งเอานะครับผม มักตัวใดจับเอาพี่น้องนะครับ จับวินเลยนะครับร้อยสิบหน่วยบนนะอ่ะตามนี้ครับพี่น้องโซกๆมันๆครับ ลาวพัฒนาวันนี้